เคล็ดลับ 3 ข้อให้ชีวิตวัย 70 สดใสเหมือนวัยรุ่น หลายคนอาจเชื่อว่าเมื่อเข้าสู่วัย 70 ปีแล้ว ชีวิตจะต้องเงียบเหงาขาดสีสัน และเต็มไปด้วยความจำเจแต่คุณยายสุมาลีอายุ 72 ปีไม่เคยเชื่ออย่างนั้นเลย อายุเป็นแค่ตัวเลขค่ะ คุณยายพูดด้วยรอยยิ้มสอใดใสที่เต็มไปด้วยพลังใจ หลังจากเกษียณ จากการเป็นครูประถมคุณยายพบว่าความเงียบและเวลาว่างอาจทำให้จิตใจหดหู่ได้ง่ายคุณยาย จึงเริ่มคิดหาวิธีดูแลตัวเองทั้งทางร่างกายและจิตใจ และพบว่าเคล็ดลับความสดใสของเธอนั้นมีแค่ 3 ข้อง่ายๆที่ทำได้ทุกวัน โดยไม่ต้องพึ่งอุปกรณ์พิเศษอะไรเลย เคล็ดลับข้อที่ 1 กินอาหารสีสดใส คุณยายเริ่มหันมากินผักผลไม้ที่มีสีสัน เช่นแครอทมะเขือเทศฟักทองฝรั่ง และมะม่วงสุกรวมถึงอาหารธรรมชาติที่หลากหลายสีไม่จำเจเช่นข้าวกล้องผักใบเขียวถั่วตา ฮ่าฮ่า ยิ่งอาหารมีสีสดยิ่งทำให้ใจเราสดชื่นค่ะ ยายหัวเราะเบาๆบางทีแค่จัดจานให้สวยๆก็กินได้เยอะขึ้นโดยไม่รู้ตัวเลยนะคะ นอกจากจะได้วิตามินครบถ้วนแล้ว ยังช่วยลดอาการเบื่ออาหารที่คนวัยนี้มักเจอได้อย่างดี เคล็ดลับข้อที่ 2 รับแสงแดดยามเช้า 10 นาที ทุกเช้าเวลา 6:30 น.คุณยายจะเปิดประตูบ้านนำเก้าอี้พลาสติกออกไปนั่งตรงสนามหน้าบ้าน และหลับตารับแสงแดดอ่อนๆอย่างน้อย 10 นาที แสงแดดยามเช้าให้วิตามินดีช่วยเรื่องกระดูกระบบภูมิคุ้มกัน และปรับอารมณ์ให้ดีขึ้นยิ่ง ถ้าได้สูดลมหายใจลึกๆคู่กับเสียงนกร้องเบาๆยิ่งทำให้หัวใจสงบ และรู้สึกว่าวันนี้เป็นวันที่ดีอีกวันหนึ่ง เคล็ดลับข้อที่ 3 เปิดเพลงเต้นเบาๆวันละ 3 เพลง นี่คือกิจกรรมโปรดของคุณยายสุมาลีที่ทำทุกเช้า หลังรับแสงแดดเสร็จคือเปิดเพลงจังหวะสนุกๆ และเต้นเบาๆหน้ากระจกไม่ใช่แค่เต้นเพื่อสุขภาพแต่เต้นเพื่อความสนุกเต้นเพื่อหัวเราะกับตัวเอง และเต้นเพื่อให้ร่างกายเคลื่อนไหวตามธรรมชาติเพลงที่ยายชอบคือมนต์รักลูกทุ่ง รำวงย้อนยุค หรือแม้แต่เพลงลูกทุ่งยุคใหม่ที่หลานเปิดให้ฟัง ไม่ต้องเต้นแป๊ะเหมือนนักร้องหรอกค่ะขอแค่เต้นให้หัวใจเต้นตามก็พอ ผลลัพธ์คือชีวิตของคุณยายไม่เคยเหงาเลยแม้แต่นิดเดียว เธอยังมีน้ำเสียงสดใส ใบหน้ามีรอยยิ้มเสมอ และสุขภาพร่างกายแข็งแรงกว่าคนที่อายุน้อยกว่าเสียอีก ข้อคิดจากเรื่องนี้ เราไม่จำเป็นต้องรอให้ชีวิตมีอะไรพิเศษ ถึงจะมีความสุขเพียงแค่กินดีแดดดีและเต้นดีก็สามารถทำให้ทุกวันของวัยเกษียณสดใสราวกับวัยรุ่นได้ไม่ยากเลย